เป็นที่ระลึกอีก คุณอัครพันธ์นะครับมัคคาพานิชผู้บริหารจากสกายนิวเน็ตเวิร์กนะครับผู้มีส่วนร่วมสนับสนุนศิลปินนักร้องทั้งสองคนศิษย์คู่ล่าสุดของครูชลธีธารทองครับ ครับขอบคุณครับเอาละครับเวลาพอดีเลยอ้าว
ค่ะ
น้องเบ๊อะจากฝากใจให้ดูแล
ค่ะ
จากเป็นนักร้องนะชิงช้าสวรรค์ไมค์ทองคำเขาเอาสี่คนเราได้ที่สี่ครึ่งเขาก็เลยให้คนที่สี่เข้าไปคนที่สี่ครึ่งก็เลยต้องรอ พอรอปุ๊บก็เลยรับรางวัลปลอบใจด้วยการออกอัลบั้มชุดแรกชื่อชุดฝากใจให้ดูแล
ค่ะ ค่ะ
มาถึงอัลบั้มชุดนี้เป็นชุดที่สองแล้ว
ค่ะอันนี้เป็นเอ่ออัลบั้มชุดที่สองนี้จะออกเป็นซิงเกิลนะคะโดยเพลงที่จะออกเอ่อเป็นเพลงแก้ของกับพี่เอ็มนะคะใช่ค่ะ
ทยอยทยอย ทยอยทยอยออกมา
อ่ะพี่เชิญค่ะ
ฝากฝากอัลบั้มฝากชื่อ ฝากอัลบั้มชุดแรกชุดที่สองแล้วก็ฝากชื่อเสียงของน้องเบ๊อะมยุราอวดีให้กับพี่น้องชาวปราจีนบุรีให้กับชาวเพลงลูกทุ่งได้ชื่นชมและก็ได้ส่งเสริมเธอด้วยขอเชิญน้องเบ๊อะมยุราอวดีครับ
ค่ะก็ขอสวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะหนูนะคะน้องเบ๊อะมยุราอาวดีนะคะก็ก่อนอื่นก่อนที่จะฝากบทเพลงก็ต้องขอขอบคุณก่อนนะคะพ่อแม่พี่น้องนะคะชาวจังหวัดปราจีนบุรีบ้านท่าตูมรวมถึงจังหวัดอื่นๆแล้วก็ แฟนคลับแล้วกันนะคะที่ติดตามผลงานนะคะแล้วก็ขอขอบคุณนะคะป้ากำนันด้วยนะคะ จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าไม่มีป้ากำนันสวัสดิ์เจริญสุขนะคะก็อาจจะไม่เป็นที่รู้จักขนาดนี้นะคะเพราะว่ากว่าจะมาถึงขั้นนี้ได้นะคะก็ต้องขอบคุณป้านะคะแล้วก็ขอขอบคุณอาจารย์หลายๆท่านนะคะรวมถึง อาจารย์ชลธีด้วยนะคะที่รับหนูเป็นศิษย์นะคะถือว่าเป็นเกียรติที่สุดในชีวิตนะ ที่ได้มีโอกาส ทำงานกับ ศิลปินแห่งชาตินะคะแล้วก็ขอฝากด้วยนะคะสำหรับอัลบั้มชุดแรกของหนูนะคะที่ออกไปนะคะชื่อชุดว่าฝากใจให้ดูแลนะคะก็ หนูเชื่อว่าหลายท่านได้รับชมรับฟังเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็รู้จักเอ่อเกือบทุกเพลงในอัลบั้มนะคะแล้วก็ขอฝาก ซิงเกิลของอัลบั้มชุดที่สองด้วยนะคะชื่อเพลงว่า สาวโคราชค่ะเป็นเพลงแก้กับพี่เอ็มนะคะแกก็ฝากด้วยแล้วกันนะคะขอบคุณค่ะ
ใช่ครับ ครับผมสำหรับเอ็มนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ เอ็มก็เป็น ลูกหลานมาจากต่างถิ่นนะครับยังไงก็ต้องขอฝากให้พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดปราจีนบุรีนะครับอำเภอท่าตูมนะครับผม ช่วยรับ อุปการะเลี้ยงดูอีกสักคนหนึ่งนะครับผม <laughs> ครับผมยังไงก็ขอให้ทุกท่านนะครับตามผลงานเพลงหนุ่มเมืองระยองแล้วก็สาวโคราชนะครับฝากไว้ช่วยกันสนับสนุนนะครับผมเพื่อเป็นอนาคตกับเราทั้งสองคนนะครับถ้ามีชื่อเสียงขึ้นมาก็ถือว่าเอ็มเนี่ยเป็นเด็ก ท่าตูมคนหนึ่งแล้วกันนะครับผม <laughs> ขอบคุณมากครับ
เพื่อนแฟนเพลงท่านผู้ฟังที่รักและเคารพถึงแม้ว่าในขณะนี้ตัวท่านเองจะมีนักร้องอยู่ในดวงใจอยู่แล้วก็ตาม วันนี้ครูชลธีธารทอง นะเปิด ตัวศิลปินนักร้องอีกสองคนเป็นสุดศิษย์รุ่นสุดท้ายนะพร้อมทำอัลบั้มเพลงทั้งสองให้กับศิลปินนักร้องทั้งสองคนนี้และก็ตอนนี้เป็นซิงเกิลออกมาทีละเพลงสองเพลงหวังว่าศิลปินนักร้องสองคนนี้จะอยู่ในความทรงจำจะได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนแฟนเพลงท่านผู้ฟังอันเป็นที่รักยิ่งตลอดไป ขอฝากศิลปินนักร้องลูกทุ่งสาวเสียงเสน่หาลูกหลานพี่น้องชาวปราจีนบุรีน้องเบ๊อะมยุราอวดีและขอฝากศิลปินหนุ่มดาวรุ่งจากเมืองระยองหนุ่มเอ็มยุรนันท์อกผายให้อยู่ในความทรงจำและสนับสนุนของเพื่อนแฟนเพลงสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกท่านตลอดไปขอบคุณครับสวัสดีครับ